Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม Subscribe วันนี้ยอดวิวทะลุ สามแสน วิว สวัสดีครับ Jookkui Mini โฟร์ วิว วันนี้ครับ เอ่อ เรามารีวิวกล่องอันนี้กัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเคยรีวิวไปตั้งแต่แรกๆแล้วครับ ประมาณ สองสาม ปีก่อน รีวิวไปแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้ฮะ ก็จะให้ดูว่าผ่านมาแล้ว สองสาม ปี มันพัฒนาไปยังไงบ้าง กล่องตัวนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ฮะ เนื่องจากว่าวันที่แข่งแมวน้ำครับผม วันที่สี่มิถุนา อ่า สังเกตว่า อ่า <laughs> มีน้องคนหนึ่งมาแอบ มา มาแอบดูอยู่ข้างหลังครับ ซึ่งก็เลยนึกถึงสมัยก่อนที่ผมก็ไปแอบดูกล่องของคนอื่นเหมือนกัน ทีนี้ฮะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ตอนเราเริ่มเล่นเนาะ เราก็อยากจะดูกล่องของคนอื่นว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ฮะ ผมก็เลยเอามาให้ดูกันอีกรอบครับ ซึ่งก็อย่างว่าก็แล้วแต่คนชอบอะ กล่องเนี้ยผมใช้เพราะมันถูกดี กล่องอื่นที่ดีกว่านี้ก็ ก็มีแล้วแต่คนชอบครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมได้ modify เรียกว่าได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเวอร์ชั่นปัจจุบันของผมเอง เออผมจะให้ดูแต่ละชั้นเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นหูจับ เป็นหูจับ ซึ่งผมไปพ่นสีแดงมันก็ลอกแล้วเรียบร้อย กล่องนี้เป็นของมันอยู่แล้ว แล้วก็ที่ให้ดูก็คือชั้นนี้ครับ ชั้นแรกเนี้ย ไอ้นี่เป็นตัวที่ใส่ ที่ใส่โทรศัพท์ของไดโซครับ หกสิบบาท ผมก็มาเจาะ เจาะรูฮะ เนี่ย ให้ดู เจาะรูครับ ยึดไว้กับลิ้นชักเลย ยึด ยึดไว้กับด้านในเลย เอาไว้ทำอะไรก็ เอ่อ ที่แรกคิดไว้นะครับ ก็คือเวลาใช้ ใช้เครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จ เอ่อ ตัวนี้ครับ Sky RC แล้วมันจะมีต่อกับโทรศัพท์ได้ มันมีฟังก์ชันต่อกับโทรศัพท์ได้ ผมเลยคิดว่าเนี่ย ก็เอาไว้เสียบโทรศัพท์จะได้แบบว่าดูเวลาชาร์จถ่านอะไรเงี้ยครับ หรือใครจะเอาใช้ทำอะไรก็แล้ว แล้วแต่ผมไว้เสียบโทรศัพท์ ส่วนข้างนี้ฮะ ไอ้นี่ก็กระป๋องของ อ่า ไดโซเหมือนกัน มันจริงๆมันจะมีตัวตัวแขวนด้วยแต่ผมไม่ใช่ตัวแขวนผมเจาะ เจาะน็อตเอาแล้วผมไม่มีแหวนรองผมเลยใช้เอา อ่า roller open box เนี่ยแหละพลาสติกมาลอง มาลองเป็นแบบแหวนรองแทน ไว้ใส่ขวดนะฮะขวดน้ำมันเนี่ย วางได้ พอดีเลยมีห้าช่อง ใส่ได้พอดีนี่ก็ผมก็ เฟืองที่รูดก็เสียบพอดีหิ้วกลับบ้านได้ง่าย ครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็ใส่ถ่านครับผมใส่กล่องถ่าน แล้วก็ใส่ กล่องอย่างอื่นทั่วไปอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ข้างซ้ายขวาครับ ก็ ใส่รถได้ ข้างละสองคันเนี่ย โดยการ โดยการวางซ้อนขึ้นไป เพราะว่าวาง วางแนวตั้งแบบกล่องโซดาไม่ได้ ซ้ายขวาก็ไว้ใส่รถแต่บางคันถ้าเสาสูงๆอาจจะใส่ไม่พ้นต้องกะ กะดีๆหน่อยฮะ กะดีๆหน่อย ก็ชั้นหนึ่งก็ใส่รถได้สี่คันแล้วตรงกลางก็ใส่กล่องได้ ฮะส่วนชั้นที่สองครับผม ก็อันนี้ก็จะใส่กล่องของ ใส่มอเตอร์กล่องมอเตอร์ได้พอดีเป๊ะเลย ใส่กล่องอเนกประสงค์ของ ทามิยาก็ได้ เราสามารถใส่ กล่องใส่พวกลูกปืน อันนี้ของไดโซะเหมือนกันหกสิบบาท ได้อีกช่องหนึ่งอันนี้ก็ใส่รถได้อีกสี่คันนะเป็นแปดคันแล้ว ส่วนช่องที่สามครับผมอันนี้ ช่องที่สามอันนี้ ก็ใส่รถได้อีกข้างนี้ ส่วน ข้างนี้ฮะผมใส่ที่ชาร์จ ตรงกลางก็เป็นที่ชาร์จอีกอีกแบบหนึ่งเป็นที่ชาร์จรุ่นเก่า อันนี้เป็น Sky RC แล้วนี่ฮะผมก็มันมีช่องกั้นใช่ไหมฮะผมก็ตัด ตัดปลายด้านล่างออกให้มันเตี้ยลง พอมันเตี้ยลงฮะก็วาง setting board ได้พอดี ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนจะทำแล้วถามว่า ไอ้ตรงนี้คืออะไรไอ้หมุดตรงนี้คือคืออะไร คือที่ล็อกมันแตกครับผม ผมถอดออกมาพ่นสีคือจะแนะนำว่าถ้าใครไม่จำเป็นก็อย่าไปถอดมันออกมาเพราะว่าขาล็อกมันเล็กมากครับผม ถอดมาปุ๊บขาล็อกแตกขาล็อกแตกเสร็จเสร็จปุ๊บไงล่ะสปริงเด้งตัวล็อกไม่ได้ทำงาน ผมก็เลยยัดเข้าไปใหม่แล้วก็เจาะนะครับ เลือกอ่าน็อตยี่สิบหรือยี่สิบห้ามิลประมาณเนี้ยน่าจะยี่สิบมิลครับ แล้วก็เจาะ เจาะขึ้นมาแล้วก็ใช้ล็อกนัดล็อกมันก็จะได้นะฮะไม่ไม่หลุดออกไปเป็นการแบบ แก้ปัญหา นะฮะใครล็อกแตกก็ ทำได้เลยครับ แล้วชั้นต่อมาฮะก็เป็นใส่กรรไกรใส่ครีม ใส่ที่วัดถ่านใส่ไม้วัดเบรก ใส่ใส่ สว่านมือครับเทปต่างๆถัดมาฮะ ก็อันนี้ก็เป็น ไขควงต่างๆ ตัวทำ taper ตัวเจาะรูครับผม ไขควงบล็อกขันอย่างนี้ อันนี้ก็มีค้อนค้อนไดโซหกสิบบาท มีคัตเตอร์ยี่สิบบาท ปากปากหนีบไดโซ กรรไกรกรรไกรตัดขนจมูกอันอันนี้ไว้ตัด body ใสได้ แต่ต้องค่อยๆตัดนะครับ มี มีน้องมาถามผมว่าตัด body ใสยังไงตัดตัดให้ดูหน่อย ผมจะบอกว่า ผมก็เคยพยายามนะครับ ผมเคยทำตอนที่ตัด body ใสแล้ว แต่ว่า กินเวลานานมาก ก็เลยตัดสินใจไม่ลงดีกว่า เพราะผมก็ตัดไม่ดีเหมือนกัน ผมก็กากอะ่ะ ผมตัดกากก็เลยไม่ไม่ไม่ทำดีกว่า ส่วนอันนี้ฮะ อันนี้เป็นกล่องจริงๆแล้วมันเป็นกล่องใส่เล็บปลอมครับผม ซึ่งมัน พอดีเลยใช้สองอัน อันนี้ไว้ใส่น็อตให้เรียงใส่น็อตต่างๆ แล้วนี้ก็ใส่พวกอะไร ball cap อะไรเงี้ย ไอ้พวกเฟืองที่รูดแล้วมาทำแบบเป็นหัว stabilize ได้อะไรเงี้ยครับ ซ้อนกันสองพอพอดี แล้วก็อันนี้ก็เป็นจริงๆก็ใส่เขาเอาไว้ใส่เล็บปลอม แต่ว่านี้เป็นกล่อง เวลาขายเขาขายเปล่าๆ แต่อันเนี้ยขายจะมีเล็บด้วย แต่รุ่นเนี้ยไม่มีแล้ว หายังไงก็ไม่มี ถ้าใครเจอก็ใส่ได้พอดีอยากจะลองก็แล้วแต่ นี้ก็ไว้ใส่พวกล็อกนัทอะไรอย่างนี้ อีกอันก็เอาไว้ใส่บูท มันข้อดีคือมันแยก แต่ละอันได้ มันจะได้แบบว่า เวลาหยิบอีกอันจะได้ไม่หลุด แล้วมันก็มีที่แบบว่า มีขาเหมือนแบบเข้าล็อกมัน แล้วก็ ไขควงกับ ไฟฉายครับผม ไฟฉาย ไฟฉาย มันก็จะเข้าล็อกมันพอดี ตอนนี้ซื้อจาก บี ทู เอส ครับผม มันเป็นกล่องแบบคู่ๆกัน แต่ผมตัดให้มันแตกออกมา จะได้แบบมาเสียบในช่องๆแบบนี้ได้ อันนี้เป็นที่ขัดเบรกครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงอะไรมากเท่าไหร่ ต้องกะดีๆด้วย อันนี้มันทำมาจากไอ้ที่ขัดเท้าครับ มันจะมีด้าม ด้ามนี้อยู่ อันยี่สิบบาท ผมตัดด้ามออก แล้วก็เอามาทำเป็นที่ขัดเบรกแบบฉุกเฉิน ครับ แล้วก็กาวตาช้าง อันนี้ก็ยังมีที่พอให้วางโทรศัพท์ได้อีกหนึ่งอันพอดี ชั้นนี้ฮะ ชั้นนี้เป็น อันนี้จะแน่นหน่อย นะครับ ชั้นนี้จะใส่ปลั๊ก ปลั๊กพ่วงครับผม แล้วก็ นี่เป็นเครื่องรัน เครื่องรันมอเตอร์ ของ Muchmore กับอ่ามอเตอร์อ่า Power Master ฮะ World World Edition ทู Evo เป็น Power Supply ครับ คือเป็นเป็น switching ไว้จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ให้ตัวนี้ แค่นั้นเอง แล้วมันสามารถจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ให้เครื่องชาร์จ ถ่านได้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วชั้นล่างสุดครับ ก็ใส่ จริงๆแล้วชั้นเนี้ยผมตั้งใจไว้ว่ามันจะเป็นชั้นที่แบบว่า เวลาเราเห็นกล่องโซดาใช่ไหมฮะมันจะเปิด มันจะเปิดฝา ลงมาอย่างนี้ได้ เราก็ทำรถในฝาได้ผมก็ใช้เนี่ยครับทำรถในนี้ได้เหมือนกัน เวลามีเศษอะไรเหลือฮะมันก็จะร่วงอยู่ในนี้ เวลาเรากลับบ้านปุ๊บ เราก็แค่เก็บลิ้นชักเข้าเก็บลิ้นชักเข้าไปมันก็จบแล้วใช่ไหม มันก็ไม่วุ่นวายอะไร ก็เลย ใส่อันนี้ไว้ข้างล่างสุดหนึ่งอันซึ่งอันอื่นมันจะได้หยิบง่ายๆเวลาใช้ฮะ ส่วนมากตรงตรงนี้จะเป็นทำรถใช่ไหมครับ เปิดใช้ก็ใช้ประมาณนี้ที่เหลือก็แบบเนี่ย วางรถ วางรถอยู่ข้างล่างเออวางรถอยู่ข้างล่างมันก็ไม่ ไม่ชนรถมันก็เลื่อนหยิบได้ ผมก็เลยขยับชั้นนี้มาไว้ตรงนี้เพราะชั้นนี้ผมไม่เปิดไม่ค่อยเปิดอยู่แล้วเปิดก็หยิบ หยิบ power หยิบอ่าเครื่องรันออกมาไว้ข้างนอกเพราะฉะนั้นชั้นนี้ก็จะไม่เปิดก็จะเปิดแค่ชั้นนี้ กับชั้นนี้ ที่เหลือข้างบนก็เป็นหยิบ หยิบรถทั่วไปมันก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่ชนกับข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหม ผมก็เลยทำแบบนี้ ครับก็จริงๆแล้วเวลาเราซื้อจาก อ่าโฮมโปรนะครับมันจะเป็นแบบนี้มีแบบใหญ่กับแบบเล็ก แต่ผมแนะนำให้ซื้อแบบเล็กมาหนึ่งอันก่อนครับเอามาใช้เอามาลองใช้ดูก่อนถ้าแบบว่าใช้แล้วใส่ไม่พอหรือเล่นไปแล้วปุ๊บรถเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่อยซื้ออีกชั้นหนึ่งมาประกอบเพราะว่า มันจะคุ้มกว่าซื้ออันใหญ่ครับผมได้ช่องมากกว่าในราคาที่ถูกกว่าเงี้ย แล้วส่วนที่ผม โม modify เพิ่มครับก็คือไปได้ ไป ไปเห็นนะไปไปเห็นน้องคนหนึ่งเขาทำมา จำชื่อน้องเขาไม่ได้แล้ว ฮะถ้าจะให้ดูนิดหนึ่ง ครับผม ก็นี่ฮะเจาะ เจาะรู อ่าอย่างนี้ดีกว่า นี่ฮะ จะเป็นนะฮะ ที่ใส่น้ำในรถยนต์นะฮะของไดโซหกสิบบาท ก็รุ่นนี้ใช้ใช้ดีตอนนี้เห็นมีขายเยอะอยู่ ตอนผมใช้เนี่ยมีแค่อันอันสองอันเขามาขายเพิ่มแล้ว นี่ฮะ อันนี้ใส่รอนสันก็เปิดไอ้นี่ขึ้นใส่รอนสันได้ ข้างล่างก็ใส่เนี่ยฮะใช้สองอันอันหนึ่งไว้ล่างอันหนึ่งไว้ตรงกลาง ความสูงก็แล้วแต่จะกะครับ กะให้ดีๆครับผมแล้วแต่ แล้วแต่จะชอบ ครับผม ก็จริงๆสามารถใส่โคไซได้ โคไซมันก็จะป่องยาวนะครับกระป๋องยาวๆกว่าเพื่อนก็ใส่อย่างนี้ได้ นะฮะมันก็จะ สูงขึ้นมา สูงขึ้นมาแล้วก็อาจจะเอาอะไรรัด รัดเอาไว้หน่อย รัด รัดจากเนี่ยครับรัดมาไว้นี้หน่อย หลอดก็หมุนเข้าไปข้างใน เวลาหิ้วแล้วก็หิ้วอันเดียว ก็จะสูงประมาณถึงข้อเท้าครับผม ถึงข้อเท้าผมพอดีก็จะไม่ลากพื้น ก็จะไม่ลากพื้น อันนี้ผมก็ใช้ เหมือนเดิมฮะ เจาะ เจาะน็อตหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจาะเข้าไปในนี้เลย แล้วก็ไปล็อกข้างใน ชั้น ชั้นมันจะถอดได้นะครับ กดตรงนี้เข้าไป กดตรงนี้เข้าไป แล้วมันก็จะถอดได้ ถอดเป็นชั้นๆเรียงได้ ตัวนี้นะฮะ บางทีเขาจะมีปัญหาเวลาหิ้วแล้ว หิ้วแล้วอ่าล็อกมันจะเปิดออกมาเอง เทออกมาเอง เวลาที่อะไรมันหนักๆ เช่น เช่นเครื่องรันเนี่ยฮะ มันจะเทออกมาเอง ผมแนะนำเอ่อสายรัดกระเป๋าเดินทางหกสิบบาท ฮะ รัด รัดอย่างนี้เลย รัดตั้งแต่หูหิ้วลงมาครับ อ้อมไปอีกข้างหนึ่งก็จะ ทำให้เวลาเราหิ้วเนี่ย มันไม่หลุดและสบายมาก ที่ผมคิดไว้คือเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย ถ้าหนักกว่านี้เนี่ยจะต่อล้อด้วยครับ จะให้มันมีล้อเข็นด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ทำเพราะว่ายังหิ้วไหวอยู่ แต่ก็เริ่มล้าแขน แขนล้าแล้วเหมือนกัน ส่วนเรื่องขวดขวดเล็กใช่ไหมครับ ก็อย่างรอนสันเงี้ย มันขวดใหญ่เวลาเราเทเนี่ย บางทีมันอาจจะหกหรือใช้งานยากใช่ไหมฮะ หรือเราต้องการจะผสมสูตรอะไรของเราอย่างนี้ ก็เนี่ยครับ นี้ ได้ขวดมาครับผม มาแนะนำ ขวดหยดครับผมเนี่ยได้มาสองขวด ครับ สามารถหาซื้อได้ครับที่จากคุณวรันทรครับผม Facebook วรันทร นี่ครับ อันนี้เป็น จุกจุกขวด แล้วก็มี สาย เนี่ยครับขวดเขา ก็เราก็ใส่ นะครับใส่ จุกเข้าไป แล้วก็หมุนครับผม แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวอุด อุดจุกฮะไม่ให้มัน ระเหย เนี่ยครับอ่านี่ มันก็จะไม่ระเหย เราจะใส่ลอนสันหรือจะใส่ อะไรก็ตามที่เราผสมสูตรเราไว้ข้างในนี้ครับ มันก็จะไม่หก เนี่ยครับ ขวดไซส์ใหญ่ก็ใส่อันนี้ได้สองขวดพอดีฮะ ไม่ไม่ไม่หกไม่หล่น ฟิตแน่นพอดีเลยนะครับ ที่ผมทำเอาไว้ พอดีเป๊ะ ส่วนขวดเล็กก็ใส่ช่องเล็กไปอันนี้ขวดใหญ่ พอดีมือขวดใหญ่ ครับผม ผมครับ Jookkui Mini โฟร์ Wheel สวัสดีครับ อยากชวนเธอมาดูเธอมาดู Jookkui อยากเชิญเธอมาดูเชิญมาดู Jookkui เธอจะทำอะไรก็ให้มาดู Jookkui จะทำคลิปดีๆสนุกสนานแน่นอนก็พอจะเข้าใจต้องรีดผ้ารีดผ่อนก็ให้ทิ้งเอาไว้ให้มาดูผมก่อนคลิปที่ผมทำไว้ผมตั้งใจแทบไม่ได้นอนแต่ถ้าหากคุณเหงาก็เปิดดูก่อนจะเข้านอน สักสองตอนเธอ Subscribe อยากจะให้เธอช่วยกดไลค์ โปรดอย่าพลาดดูตอนต่อไป ถ้ามีอะไรก็ขอให้คอมเมนต์ไว้ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช JookkUI Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช JookkUI ฮอบบี้เวิลด์